สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเซตเก้าอี้กันนะคะ เตรียมตัวพร้อมวันเกิดลูกชาย Javin ค่ะ อายุสี่ขวบแล้วครับ ลูกชายก็ช่วยเซตเก้าอี้ทุกเก้าอี้เลยนะคะ อย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมจ้า ลูกชาย Javin บอกว่าอยากช่วยแม่ เพราะว่าเป็นวันเกิดของตัวเองก็เลยว่าต้องช่วยจัดแจงนะคะว่าชอบแบบไหน และก็ช่วยจัดเก้าอี้โต๊ะนะคะ จัดเป็นที่เป็นทางค่ะ เรื่องแบบนี้ลูกชาย Javin ถนัดชอบช่วย เหลือแม่และพ่อนะคะ ไม่ต้องบอกเขามาเองค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะจัดให้เท่าเทียมกันค่ะ ลูกชาย Javin เล็กแต่ว่าช่วยทุกอย่างนะคะ หนักเบานี่สู้ค่ะ ช่วยแม่กับพ่อตลอดค่ะ จัดเก้าอี้เสร็จแล้วก็มาเป่าลูกโป่งกันนะคะ เพราะว่าเราจะจัดลูกโป่งติดไว้
เก่งมากเลย
ข้างบนฝ้านะคะ เพื่อให้สวยงามค่ะ แล้วก็มาต่อกัน ลูกโป่งตัวหนังสือนะคะ Happy Birthday นะคะ ช่วยจัดโต๊ะไม่พอและเป่าลูกโป่งไม่พอมาช่วยทำอาหารด้วยค่ะ เด็กอะไรขยันจังนะคะ ปั่นเครื่องใส่น้ำเงี้ยวให้คุณพ่อนะคะ เพราะว่าเราจะทำน้ำเงี้ยวให้แขกที่มางานลูกชาย Javin ค่ะ อันนี้ก็กลัวนิดเดียวแต่ว่าก็สู้ค่ะ ทำจนเสร็จค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ตักใส่กระปุกไว้ให้คุณพ่อแจ็คนะคะ ลูกชายช่วยทำกับข้าวเสร็จก็มานั่งกินขนม แล้วก็ผลไม้นะคะ อันนี้ก็ทำเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ รอแขกมาอย่างเดียวค่ะ ลูกชายก็ภูมิใจสวยทุกอย่าง แขกมาถึงแล้วก็เปิดของขวัญเลยค่ะ ไม่รีรอใครนะคะ กับข้าวก็มีแหนมนะคะ แล้วก็น้ำเงี้ยวสองหม้อค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ส้มตำด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหารฝรั่งค่ะ
Open nu.
Det er kun lidt god herude.
เดี๋ยวอีกเอง
Mig fødselsdag. Sikker sig en gave på, som han har ønsket sig, med dejlig chokolade og kager til. Vores smiler han, hvor er han glad. Hurra, hurra, hurra. For denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber og i kor. Hurra, hurra, hurra. Giv djævlen længe leve må og sines ønsker og hun får med dejlig chokolade og kager til. Hurra!
เอาอีกเย็นอีกเย็นลูกโอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
Tre kærester, Kevin. Eller Kevin.
โอ้ยอีกเย็นเช็ดโอ้ลูก Ja, og så den sidste. เก่งมากครับ